เป็นคู่รักนักวิ่งที่น่ารักของวงการเลยทีเดียวสำหรับหญิงรัฐาโพงาม กับตุลตุลยเทพเอื้อวิทยา ล่าสุดก็ควงคู่กันมาร่วมงานแถลงข่าว กระบี่ฮาล์ฟมาราธอน สองพันยี่สิบ ทั้งนี้คู่รักนักวิ่ง หญิงตุลได้เอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่า การลงวิ่งในกิจกรรมครั้งนี้ รับรองว่านอกจากจะสุขภาพดี การันตีว่าจะได้ภาพสวยๆอย่างแน่นอน รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
เราคุยกันตลอดว่าเออคิดถึงงานวิ่งเหมือนกันนะ เพราะว่าหลังจากที่เรื่องโควิดต่างๆแล้วนะคะ social distancing แล้วก็นี่น่าจะเป็นงานแรกๆเลยที่ได้กลับมาจัดแบบ full option แล้วก็มีมาตรการการป้องกันที่ดีมากๆนะคะ ก็อยากเชิญชวนให้หลายๆคนที่เป็นนักวิ่งหรือคนที่อยากจะวิ่งเพราะว่าระยะเนี่ยมีตั้งแต่ สาม กิโล ห้า กิโล สิบ กิโล ยี่สิบเอ็ด กิโล คือมีทุกระยะให้เลือกเลย ก็ยังสามารถสมัครได้อยู่นะคะ สามารถดูได้ที่ Facebook หรืออะไรก็ตาม แล้วก็เป็นเขาบอกว่าเป็นเป็นเส้นทางโรแมนติก เป็นเส้นทางสวยงาม วิ่งเรียบหาดอะไรเงี้ย ก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศนี้ ก็คิดว่าจะไป
น่าจะไปไปวิ่งสามโลครับ
โรแมนติกต้อง เออจับโรแมนติกโรแมนติกต้องจับมือกันวิ่งไหมคะ
<laughs> เอ่อไม่น่าจะได้จับมือค่ะ เพราะว่าสะบัดกัน <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมากกว่า ไม่ไม่ก็ปกติต่างคนต่างวิ่งกันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นงานที่แบบโอเคพี่เขาตกลงว่าเออเดี๋ยวพี่มาวิ่งเพสหญิงนะอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยแบบ คอยผลักดันคอยกดดันอะไรเงี้ยค่ะใช่
ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับเพราะในช่วงนี้ด้วยสถานการณ์
ก็ถ้าสำหรับคนที่จะต้องวิ่ง half เอาหญิงเป็น สิบ เค ก่อนละกันเพราะว่า half ให้พี่ตุลพูดละกัน ถ้าเป็น สิบ เค ก็อาจจะต้องซ้อมซ้อมเริ่มซ้อมคือตัวหญิงเองหญิงก็วิ่งแบบอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งวิ่งประมาณสามวันอะไรเงี้ยวิ่งห้าโลสองวันวิ่งสิบโลวันหนึ่งคือซ้อมให้หัวใจเราแข็งแรงเพราะว่าหลายๆคนที่ที่วิ่งเป็นประจำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ถ้าคนที่ห่างจากการวิ่งมาแล้วแบบสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ยมันเหมือนกันมันต้องเริ่มต้นใหม่ค่ะก็เริ่มกลับมาซ้อมได้แล้วไม่งั้นเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆยิ่งเป็นจังหวัดที่เป็นทะเลมันอาจจะมีเนินมันอาจจะมีเขามันอาจจะมีอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เกิด เอ่อเรื่องของระบบการหายใจหรือหัวใจหรือขาที่ยังไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมพร้อมตัวเองด้วย